ต้องไปกันรถออกมา
เหนื่อย หิวเนี่ยตื่นก็สายดูดิกว่าจะมาถึงรถก็ติดหิวก็ตายท้องร้องอยู่แล้วเนี่ย
หยุด ฉันเตรียมพร้อม นี่ เลอแปงไปกิน
หิว
มาเนี่ยเราจะพาฉันไปกินเค้กที่ไหนเนี่ยพี่วูดดี้
หืมเท่ๆเลย อร่อยมากแต่ก่อนจะไป สวัสดีครับท่านผู้ชม
อ๋อสวัสดีค่ะ ลืมไปเลย
วันนี้ วันนี้เดี๋ยวผมสองคน ไม่ได้พาไปเดินตลาด พาไปกินเค้ก เค้กในซอยนี้เพื่อนผมโทรบอกว่าอร่อยมาก
ก็พูดอย่างนี้ทุกที่นะคะผู้ชมผู้ชมเนาะไม่ดูกันว่าอร่อยจริงหรือเปล่า
อร่อยจริงๆไม่เชื่อใช่ไหม
แล้วไปยังไงเนี่ย
อ้าว สำล้อ ใน
สำล้อ
ในกรุงเทพยังมีสำล้ออยู่
เชิญเลยครับ
โอ้โห
โอ้ ลุงครับ
ครับ
ผมอยากไปกินเค้ก
มีครับเค้กนานาข้างในครับร้านใหญ่ครับ
อร่อยอร่อย เอ้าโอเคได้เลยลุงงั้นมา
ครับ ลุงนั่งลุงนั่ง
เน่เน่เน่
ลุงไปนั่ง
เธอเป็นผู้ชายเธอต้องเสียสละให้ผู้ชรา
ลุงขึ้นไปนั่ง
เฮ้ยไม่เกี่ยวลุงก็ทำอาชีพ
ลุงนั่ง ลุงนั่งค่ะลุงนั่ง
โอ้ ครับ
เอ้า
เมียเขาเป็นเกาอยู่บ้านนี่ไม่รู้ตัวเลยเหรอเนี่ย
เการักลุงใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่เกาอะ
ตกลง
ไป เธอต้องปั่นพี่วูดดี้โอเคป่ะ
สรุปผมลากไปอย่างนี้ใช่ไหม
ได้
เออไม่ปั่น
ปั่นเลยเหรอ
แล้วฉันนั่งกับลุงก็กระไรอยู่เดี๋ยวเมียลุงมาตบฉัน
เราเราปั่นก็ได้
ต้องปั่นเลยเหรอ
ปั่น
เราปั่นก็ได้
อ๋อ
เราปั่น
เออ
มา
เออ
ปั่นไปด้วยกินเลอแปงไปด้วยได้ป่ะ
จะทำอะไรก็ทำเถอะ ไปเร็วๆไป
อืม จบพอ
ฉันเก็บไว้ในกระเป๋าก่อน
ได้เลย
อุ้ยเมืองไทยมันแค่สวยงามงี้เองนะเนี่ย
เอาไปกล้องขึ้นคันนู้น